สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ หกร้อยเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อย อี พี ที่ สิบสาม ตอนที่ หกร้อยยี่สิบห้า ถึง หกร้อยยี่สิบหก เริ่มกันเลยครับ
ร่างชายชราตัวเตี้ย สั่นเทา แต่ดวงตายังปูดพอง ข้าเป็นเทพ เจ้ายังกล้าหยาบคายกับข้า ไม่รอให้ชายชราพูดจบ หวังหลินขมวดคิ้วและมองมาอย่างเย็นชา เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นมา พร้อมกับแสงชั่วร้ายปรากฏในกำมือ หวังหลินไม่ใส่ใจชายชราไร้สาระคนนี้อีก วิชาค้นวิญญาณในฝ่ามือกดประทับกับหน้าผากฝ่ายตรงข้าม ชายชรากรีดร้องอย่างหมดหนทาง และเพราะร่างกายถูกมัดด้วยตะข่ายจับเทพ เขาจึงไม่สามารถหลบไปไหนได้ง่ายๆ พลันร้องตะโกนด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ข้าจะพูดแล้ว ข้าจะพูดแล้ว หวังหลินไม่ได้หยุดและกำลังจะกดมือขวาลง ทว่าท่าทางเปลี่ยนไปเล็กน้อยและหยุดแขน ด้านนอกหอคอยมีเส้นทางหนึ่งผ่าเปิดออกมาภายในก้อนเมฆเหนือเผ่าหลอมวิญญาณ เสียงดาบร้องหึ่งหึ่งแทงทะลุผ่านท้องฟ้าออกมา ดาบสีดำเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายฟ้าและเข้ามาใกล้หอคอยในพริบตา ฉุยลี่กัวอยู่ข้างในดาบดำและกำลังถือพู่กันในมือไปด้วย มันเข้ามาในหอคอยทันที กล่าวอย่างเร่งรีบด้วยใบหน้าอ้อนวอน นายท่าน ฉุยน้อยนำสมบัติมาให้ท่านแล้ว นายท่าน ข้าพยายามแทบตาย ไม่รู้ว่าสมบัติจะวิ่งหนีเร็วขนาดนี้ ไม่เลว หวังหลินพยักหน้าและยื่นมือขวาออกไป เมื่อพู่กันลอยเข้าสู่ฝ่ามือ หวังหลินพลันสัมผัสพลังปราณสวรรค์ที่กำลังโคจรภายในพู่กันได้ทันที ทั้งยังมีแรงกดดันแข็งแกร่งบรรจุอยู่ข้างในด้วย หลังจากได้ยินเสียงชมของหวังหลิน ฉุยลี่กัวยิ้มกว้าง หลังจากมันทรยศล้มเหลว มันก็เริ่มมองหาโอกาสที่จะได้ทำดีกู้ชื่อเสียกลับมา คราวนี้ในที่สุดมันก็ได้รับโอกาส หวังหลินเมินเฉยฉุยลี่กัวและดาบเครื่องจันทรา เขาจับพู่กันและหลับตาอย่างช้าๆ จากนั้นกระตุ้นปราณสวรรค์ในร่างกายค่อยๆใส่เข้าไปในพู่กัน ชั่วขณะนั้น แสงสีทองปรากฏบนปลายพู่กัน ขณะที่ปราณสวรรค์ของหวังหลินครับ
ไปข้างในมันก็เริ่มส่องสว่างเจิดจ้ายิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด แสงนั้นก็ส่องสว่างทั้งหอคอย มองไกลๆ ดูราวกับหอคอยกำลังเรืองแสงสีทองสว่างไสว สมาชิกเผ่าทั้งหมดต่างแสดงความจงรักภักดีด้วยการคุกเข่าลงและโค้งตัวเข้าหาหอคอย ชายชราที่ถูกตะข่ายจับเทพขังเอาไว้ อดไม่ได้ที่จะหดสายตาลงเมื่อเห็นแสงแพรวๆที่ปลดปล่อยออกมาภายในมือหวังหลิน เขาสัมผัสความขมขื่นในใจ ตอนที่เขาหยิบพู่กันขึ้นมาคราวก่อน มันก็มีแสงสีทองด้วย ทว่า เมื่อเทียบกับแสงสีทองที่กำลังสว่างไสวอยู่ตรงหน้าแล้ว คนตรงหน้าดุจแสงอาทิตย์ และส่วนของเขาดุจหิ่งห้อย ฮึ เช่นนั้น เขาจะทำให้แสงทองทรงพลังนั้นสร้างอะไรได้กัน ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะเข้าใจวิธีการใช้สมบัติสวรรค์นี้ โดยไม่ต้องได้รับการชี้แนะจากข้า ต้องกล่าวว่าเมื่อก่อนนั้น หากไม่มีหินหยก ข้าก็คงไม่อาจหาวิธีการใช้พู่กันสวรรค์ได้ แน่นอนว่ามันต้องใช้ความเข้าใจของตนเองด้วย ขณะที่ชายชรากำลังคิดเช่นนี้ ดวงตาพลันมีความภูมิใจอยู่เล็กๆ ทว่าความภูมิใจในสายตาพลันเปลี่ยนเป็นงุนงงอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนเป็นตกตะลึงอีกที เขาเห็นหวังหลินลืมตาขึ้นทันใด และวาดสัญลักษณ์หนึ่งทึบเพียงวาดมือครั้งเดียว นี่นี่มันเป็นไปไม่ได้ ใช่แล้ว เขาต้องได้รับความเข้าใจมาจากข้าเท่านั้น ซึ่งหลังจากเห็นข้าใช้มันจึงสามารถเรียนรู้ได้ ใช่แล้วมันต้องเป็นแบบนั้นแน่ ขณะที่ชายชรากำลังคิดเช่นนี้ ฉากเหตุการณ์ถัดไปยิ่งทำให้เขากรีดร้องออกมาเสียงดัง สายตาหวังหลินตอนนี้ดูเหมือนจะบรรจุแสงสีทองเอาไว้เล็กๆ เขาสะบัดแขนอีกครั้ง เพิ่มอีกหนึ่งเส้นทึบ ให้ก่อเกิดเป็นสัญลักษณ์สองสาย แขนขวาหวังหลินไม่ได้หยุดชะงัก สร้างอีกหนึ่งเส้นถัดมาอีก ตอนนี้มีสัญลักษณ์สามเส้นทึบที่เรืองแสงราวกับดวงอาทิตย์ปรากฏเบื้องหน้า
ขณะที่สัญลักษณ์นี้ถูกสร้างขึ้นมา ปราณสวรรค์ในร่างหวังหลินถูกกระตุ้นขึ้นมาด้วยตัวเองและเข้าไปในสัญลักษณ์นั้น ในสายตาของชุยลี่กัวและชายชราตัวเตี้ย สัญลักษณ์สามเส้นให้ความรู้สึกอันสมบูรณ์แบบ ราวกับมีเต่าแห่งสวรรค์ประทับอยู่ข้างในสัญลักษณ์นี้ คลื่นแสงสีทองหลายเส้นกระจายออกมาจากสัญลักษณ์ ซึมออกมาจากหอคอย และแทนที่แสงจากปลายพู่กันไปหมดสิ้น แสงสีทองล้อมรอบทั่วทั้งฟ้าดิน ก้อนเมฆสีดำได้ถูกตรงวิญญาณสลายทันที และถดถอยเปิดให้เห็นท้องฟ้าสีฟ้าครามชัดเจน ดวงตาหวังหลินเรืองแสงสีทอง ฝ่ามือหยุดเคลื่อนไหวในอากาศหลังจากวาดเส้นที่สาม เสื้อคลุมสีขาวสะบัดพลิ้วโดยไร้แรงลม เส้นผมขาวลู่ลงไปด้านหลัง กลิ่นอายแห่งเทพพลันกระจายออกมาจากร่างกายหวังหลิน หวังหลินถือพู่กันสวรรค์ราวกับเป็นเทพ สัญลักษณ์สีทองดูเหมือนจะบรรจุเต๋าแห่งสวรรค์และกลิ่นอายแห่งอำนาจเอาไว้ ฉุยลี่กัวตะลึงงันโดยสิ้นเชิง แสงสีทองที่กำลังออกมาจากหวังหลินทำให้สายตามันเจ็บปวด แสงสีทองทำให้มันรู้สึกราวกับกำลังเผชิญอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถต่อต้านได้ ราวกับหากหวังหลินเพียงแค่คิด ก็ทำให้มันเลือนหายไปได้อย่างสมบูรณ์ แม้มันจะเคยเผชิญกับความรู้สึกเช่นนี้มาก่อน แต่ไม่เคยรุนแรงเท่าครั้งนี้ ตอนนี้ความรู้สึกประทับอยู่ส่วนลึกในใจของมัน ส่วนชายชราตัวเตี้ยพลันจ้องหวังหลินอย่างตกตะลึง ดวงตาตื่นตกใจอย่างปิดไม่มิด และอุทานออกมา เทพ
จักรพรรดิเทพ หวังหลินสูดหายใจลึก และชี้ไปที่สัญลักษณ์เบื้องหน้า สัญลักษณ์กระจายหายกลายเป็นละอองแสงในทันที มันลอยออกไปจากหอคอยและรวมเข้ากับโลก ตอนนี้จงบอกตัวตนของเจ้ามา แสงสีทองในดวงตาหวังหลินค่อยๆเลือนหายอย่างช้าๆ ทว่าสายตาเขาดุจประกายสายฟ้า แทงทะลุผ่านดวงตาชายชรา และจ้องเข้าไปในส่วนลึกของเขาตรงๆ
หวังหลินเคยใช้สำเนียงมารสวรรค์ น้ำเสียงหวังหลินจึงบรรจุพลังมารพร้อมกับเข้าไปในหูชายชรา และพัวพันเข้ากับวิญญาณดั้งเดิมของชายชรา เหตุผลที่หวังหลินไม่ใช่วิชาค้นวิญญาณ ก็เพราะแม้ว่าชายชราจะเป็นขั้นเทวะระดับกลางที่ว่างเปล่า วิญญาณดั้งเดิมของเขาแตกต่างอย่างมากจากองครักษ์เทพ ด้วยความระมัดระวังของหวังหลิน เขาจึงไม่ได้ใช้วิชาค้นวิญญาณอย่างลวกๆ เว้นแต่จะมีเหตุจำเป็น หรือไม่ก็สถานการณ์เข้าตาจน ดวงตาชายชรากลวงโบและพึมพำ ข้ามาจากสำนักขนนกพิสุทธิ์และข้าชื่อห่วงอยู่ ข้าเข้ามาในดินแดนวิญญาณปีศาจแห่งนี้ก็เพราะถูกศัตรูตามล่า หลังจากนั้นมาข้าไม่กล้าออกไปไหนและตัดสินใจพักอยู่ที่นี่ ตราบใดที่ข้าระวังตัวจะไม่มีอันตรายใดเกิดขึ้น หวังหลินถามขึ้นและดวงตาส่องสว่าง เจ้าได้เมล็ดเทพมาจากไหนและสมบัติเทพเล่า ดินแดนวิญญาณปีศาจหรือ ชายชรากล่าวออกมา ตอนที่ข้ามาถึงที่นี่ข้าบังเอิญเข้าไปในถ้ำร่างและได้รับมาจากที่นั่น เจ้าได้อะไรอื่นอีกนอกจากเมล็ดเทพและผู้กันสวรรค์ สายตาหวังหลินแฝงอาการคลั่งไคล้ ชายชราพึมพำ ข้าได้กระเป๋ามาทั้งหมดสองใบ หนึ่งในนั้นไม่มีสัมผัสวิญญาณประทับเอาไว้ มีตาข่ายจับเทพและของอื่นๆรวมถึงหินหยก อีกชิ้นถูกสัมผัสวิญญาณประทับเอาไว้ ข้าจึงไม่สามารถเปิดมันได้ แต่ว่ามันถูกคนอื่นขโมยไปแล้ว หวังหลินกล่าวขึ้นด้วยสายตาเคร่งครึม ใครขโมยกระเป๋าใบนั้นไป เป็นเสียนคู่รัก โชคดีที่ข้าแบ่งสองกระเป๋าและประทับสัมผัสวิญญาณของข้าลงอีกใบ ไม่เช่นนั้นมันคงขโมยไปทั้งสอง สายตาชายชรายิ่งกลวงโบขึ้น แต่เมื่อกำลังพูดเรื่องนี้ พลานสายตาแฝงความเกลียดชัง เห็นได้ชัดว่ามันเป็นระเบิดชิ้นใหญ่สำหรับเขา นี่เป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่ง ใครก็ตามที่เพิ่งได้รับสมบัติมหาศาลมาจากการชกฉวย
จะไม่ลืมความรู้สึกของการพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในชั่วชีวิต และการตกลงมาในทันที จากนั้น หวังหลินสอบถามการปรากฏตัวของเซียนคู่รัก เขาเอ่ยถามขึ้นอีก หิน หินหยกนั้นบันทึกอะไรเอาไว้ ชายชรากล่าวอย่างช้าๆ มันบันทึกวิธีใช้สมบัติเทพกลายอย่างหนึ่ง และวิชาเทพด้วย ทั้งยังรวมวิธีการสร้างหุ่นเฉิดองรักขเทพ ทว่ายังมีกฎเกณฑ์หนึ่งอยู่บนหินหยก ข้าจึงไม่สามารถเห็นเนื้อหาทั้งหมดได้ เขายังคงถูกแสงสีทองในดวงตาหวังหลินจับจ้อง และด้วยสำเนียงมารสวรรค์ ซึ่งกำลังสื่อว่า เขาไม่มีวันโกหก ทุกอย่างที่เขาพูดออกมา ล้วนเป็นความจริง หินหยกอยู่ไหน ดวงตาหวังหลินส่องสว่าง ในกระเป๋าของข้า
ตาข่ายจับเทพจับไว้ได้นานแค่ไหน สามวัน หวังหลินสะบัดแขนเสื้อ และส่งปราณสวรรค์หนึ่งสายเข้าไปในร่างชายชรา เพื่อผนึกวิญญาณดั้งเดิมของเขาเอาไว้ จากนั้น หวังหลินหลับตาและนั่งสมาธิเพื่อบ่มเพาะ ส่วนชายชราสลบลงไป ทว่าค่ายกกระบี่สามพรสวรรค์ยังคงรออยู่ เวลาสามวันกระพริบผ่านไป ในวันที่สาม ตาข่ายจับเทพที่ขังชายชราเอาไว้ พลันปลดปล่อยแสงกระพริบสีเขียวหนึ่งครั้ง มันทิ้งชายชราและลอยไปด้านข้าง เปลี่ยนเป็นตาข่ายสีเขียวขนาดเท่าฝ่ามือ หวังหลินลืมตาและยื่นมือขวาออกไปทันที พร้อมกันนั้น กระเป๋าของชายชราลอยเข้าไปในมือหวังหลิน หวังหลินตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณ และจากนั้นขมวดคิ้วบาง เขายื่นมือออกไปอีกครั้ง และคว้าชายชรา หลังเขย่าตัวอีกฝ่าย มีกระเป๋ามากกว่าสิบใบตกลงมาจากทุกส่วนของร่างกาย หวังหลินโยนชายชราไปด้านข้างอย่างลุกลวก จากนั้นข้ายกกระบี่สามพรสวรรค์ ลอยเข้าหาชายชราอย่างรวดเร็ว และกังขังชายชราที่ไร้สติเอาไว้ กระเป๋าถูกหวังหลินตรวจสอบทีละชิ้น จนกระทั่งสายตาตกลงบนกระเป๋าที่ดู
ธรรมดามาก เมื่อกวาดสัมผัสวิญญาณของชายชราออกไป หวังหลินใส่สัมผัสวิญญาณของตัวเองเข้าไปข้างใน กระเป๋าใบนี้ไม่มีสิ่งใดนอกจากหินหยก ทั้งหมดเป็นหินหยกแบบเดียวกัน หลังตรวจสอบหินหยกในกระเป๋า ดวงตาหวังหลินพลันขมวดเข้าด้วยกัน จิตใจเต้นระรัว เคลื่อนมือขวาและหินหยกสีเขียวก้อนหนึ่งปรากฏในฝ่ามือ หินหยกนี้ไม่ได้สร้างขึ้นจากหินวิญญาณหรือหยกสวรรค์ แต่เป็นวัตถุดิบที่หวังหลินไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูไม่เหมือนไม้หรือก้อนหิน และเมื่อถือไว้บนมือ กลิ่นอายอบอุ่นพลันล้อมรอบร่างกายเขา หวังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในหินหยก และในชั่วขณะนั้น สีหน้าอาการหวังหลินพลันเปลี่ยนไป ดวงตาสอกแสงเจิดจ้า ก่อนที่จะค่อยๆหมองลง ความสนใจทั้งหมดของเขาตกลงอยู่บนเนื้อหาในหินหยก และหวังหลินตกตะลึงโดยสิ้นเชิง หินหยกชิ้นนี้บันทึกวิธีการใช้สมบัติเทพทั้งสามชิ้นเอาไว้ และวิชาเทพของจริง ชิงซวง เจ้าเพิ่งกลายเป็นแม่ทัพเทพแดนสวรรค์พิรุณ สำหรับคนเป็นพ่อ นี้คือของขวัญที่ข้ามอบให้ สมบัติเทพทั้งสามชิ้นนี้ข้าสร้างขึ้นมาให้เจ้าโดยเฉพาะ ส่วนวิชาเทพนั้น แม้ว่ามันจะมีระดับไม่สูง แต่มันน่าสนใจอย่างยิ่ง ข้าเชื่อว่าเจ้าจะชอบมัน
ตอนที่หกร้อยยี่สิบหก ตัวตนของร่างศพสตรีชุดขาว พู่กันแห่งคบเพลิงอมตะ คือสมบัติที่มีพลังอำนาจดวงอาทิตย์อยู่เต็มเปี่ยม พ่อเก็บรวบรวมดวงอาทิตย์สิบสองดวงและเปลี่ยนเป็นสิบสองสัญลักษณ์ที่สามารถวาดด้วยพู่กันนี้ พลังอำนาจของมันเป็นที่ยอมรับกันทั่วสารทิศ ตาข่ายจับเทพแม้สมบัติชิ้นนี้ค่อนข้างอยู่ในกลุ่มทั่วๆไป วิญญาณข้างในดูเหมือนจะมีสติปัญญาอยู่บ้างมันน่าสนใจอย่างยิ่งข้าจึงเชื่อว่าเจ้าจะชอบมัน ส่วนสมบัติชิ้นที่สามจงใช้มันกับกระบี่สวรรค์พิรุณของเจ้าจะดีที่สุด สมบัติชิ้นนี้เรียกว่าฝักพิรุณใส่กระบี่สวรรค์ไว้ข้างในจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของวิญญาณกระบี่ พ่อใช้โลหะเทพดั้งเดิมที่อยู่ในน้ำพุชำระเทพเพื่อสร้างมันขึ้นมา ส่วนวิชาเทพแม้ว่ามันจะเป็นวิชาระดับต่ำและพลังอำนาจของมันอยู่ในเกณฑ์ทั่วไปมันเป็นวิชาที่น่าสนใจอย่างยิ่งวิชานี้ถูกเรียกว่าวิชายับยั้งพ่อพบมันบนดาวเคราะห์ลึกลับโดยบังเอิญน่าเสียดายที่มันไม่สมบูรณ์แต่พ่อก็สามารถฟื้นฟูมันขึ้นมาหลังจากศึกษาวิชานี้ พ่อเดาว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่รวมหลายๆวิชาเข้าด้วยกันน่าเสียดายนักที่พ่อพบว่ามันไม่สมบูรณ์จึงไม่สามารถฟื้นฟูทั้งวิชาผสานกันทั้งหมดนั่นได้ ความตื่นเต้นบนใบหน้าหวังหลินค่อยๆสงบลง หินหยกชิ้นนี้ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกมีรายละเอียดปลีกย่อยและข้อมูลเบื้องต้นของสมบัติสวรรค์สามชิ้น หินหยกส่วนนี้ไม่มีกฎเกณฑ์และสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดายสำหรับอีกสองส่วนนั้นมีกฎเกณฑ์วางเอาไว้เมื่อพยายามตรวจสอบมันด้วยสัมผัสวิญญาณจะเกิดภาพและคำพูดอันยุ่งเหยิงทำให้ไม่สามารถมองเห็นทุกอย่างได้ ส่วนที่สองมีวิธีการสร้างองครักษ์เทพชายชราตัวเตี้ยสามารถเรียนรู้เรื่ององครักษ์เทพจากการมองดูเศษเสี้ยวส่วนที่สอง
ในหินหยกยังมีข้อความนี้ทิ้งไว้อีกด้วย พ่อได้วางกฎเกณฑ์สายโลหิตลงบนหยกชิ้นนี้ เมื่อไร้สายเลือดของเจ้า มันจะไม่สามารถทำลายกฎเกณฑ์ในหินหยกได้เป็นอันขาด ทว่าหินหยกชิ้นนี้คงอยู่มานานมากเกินไป นานพอจนแม้แต่ระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ไม่สามารถต้านทานกาลเวลาได้ กฎเกณฑ์บนส่วนแรกหายไปหมดและกฎเกณฑ์บนส่วนที่สองได้เลือนหายไปอย่างมากเหลือเพียงกฎเกณฑ์ส่วนสุดท้ายที่ยังสมบูรณ์ดี สมบัติสวรรค์สามชิ้นข้าเห็นแต่เพียงสองเท่านั้น ฝักวิญญาณไม่อยู่ที่นี่ สมบัติเหล่านี้ถูกยกให้กับสตรีนามว่าฉิงซวง หากนางแซ่ฉิงเช่นนั้นพ่อของนางคือ ดวงตาหวังหลินกระจ่างวาบและกระซิบ จักรพรรดิเทพฉิงหลิน หลังจากตรวจสอบหินหยกในมืออย่างละเอียดหวังหลินจึงเริ่มครุ่นคิด หวังหลินลับตาลง จากคำพูดของหินหยกชิ้นนี้ ฉิงซวงคือลูกสาวของจักรพรรดิเทพพิรุณ นางยังมีอาวุธที่เรียกว่ากระบี่สวรรค์พิรุณ หวังหลินลืมตาขึ้นทันทีและระเบิดแสงสีทองออกมา กระบี่สวรรค์พิรุณ กระบี่สวรรค์พิรุณ จะมีเรื่องบังเอิญน่าตะลึงในโลกนี้ได้อย่างไร เป็นไปได้ว่าร่างศพสตรีที่ผู้อาวุโสโจยี่หลงรักด้วยจะเป็นลูกสาวของจักรพรรดิเทพฉิงหลิน หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะตบกระเป๋า เจดีย์ที่โจยี่ให้พลันลอยออกมา ก่อนที่มันจะขยายตัวออก หวังหลินสร้างผนึกขึ้นมาชี้ไปที่เจดีย์ ร่างศพสตรีชุดขาวผู้สวยงามสง่าจนทำให้ใครต่อใครหัวใจเต้นรัวค่อยๆลอยออกมา เมื่อมองไปที่ร่างศพสตรีนั้นหวังหลินเริ่มครุ่นคิดอีก ดวงตาส่องสว่างขึ้นจากนั้นใช้สองนิ้วเป็นกระบี่และสะบัดไป คมกระบี่สายลมลอยออกมาฝากรอยแผลสีแดงบนเอวนางทันที ทว่าก่อนที่โลหิตจะไหลออกรอยแผลนั้นเลือนหายไปทันทีและกลับเป็นปกติ ท่าทางหวังหลินยังคงสงบนิ่งเช่นเดิมแต่ดวงตาส่องสว่างขึ้น เพียงแค่คิดปรา
กระบี่ของหลิงเทียนโฮก็เข้าสู่นิ้ว หวังหลิงสะบัดแขนอีกครั้งและฝากรอยแผลสีแดงบนเอวนางอีก แม้ว่ามันยังฟื้นฟูได้รวดเร็วแต่คราวนี้มันช้าลงอย่างเห็นได้ชัด โลหิตสีแดงหนึ่งหยดไหลรินออกมาจากบาดแผลตรงเอวนางหวังหลินถอนปราณกระบี่และรับเอาหยดโลหิตไว้ เขาโบกแขนเสื้อและร่างศพนั้นลอยเข้าไปในเจดีย์ จากนั้นเก็บเจดีย์เข้าไปในกระเป๋า ข้าเพียงแค่ต้องการทดสอบว่าเจ้าคือฉิงซวงจริงๆหวังหลินประทับโลหิตลงบนหินหยกโดยไม่มีอาการลังเลใดๆ เมื่อหยดโลหิตตกใส่หินหยกมันเปลี่ยนเป็นหมอกสีแดงทันที หมอกสีแดงนั้นค่อยๆเข้าสู่หินหยก จากนั้นเกิดเสียงแตกร้าวออกมาจากหินหยกสีเขียวและม่านของมันสูญสลายไป หินหยกสีเขียวผลึกใสมีเส้นสีแดงโลหิตบางๆปรากฏขึ้น หวังหลินไม่อาจสังเกตได้ว่าหินหยกชิ้นนี้สวยงามแค่ไหน เขาตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณจากนั้นสูดหายใจอันหนาวเหน็บเข้าปอดทันทีและเริ่มครุ่นคิด ผนึกสองส่วนสุดท้ายของหินหยกชิ้นนี้ถูกเปิดขึ้น นาง นางคือฉิงซวงจริงๆหวังหลินถอนหายใจสัมผัสวิญญาณกลับเข้าไปในหินหยกเพื่อตรวจสอบข้อความที่เหลืออีกสองส่วนเวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆหวังหลินจมดิ่งตัวเองเข้าไปในหินหยกโดยไม่รู้เวลา ชายชราตัวเตี้ยตื่นขึ้นในวันที่สองหลังจากหวังหลินจมคิดตัวเองเข้าไปในหิน ทว่าค่ายกลกระบี่สามพรสวรรค์ยังอยู่รอบตัวเขาพลังเย็นเยียบเข้าสู่ร่างกายผ่านปลายกระบี่ทำให้เขาไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่นิ้วด้วยระดับบ่มเพาะของเขาเขาสามารถมองเห็นความลึกลับในค่ายกลนี้ได้ว่ามันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับกระบี่แต่เป็นพลังลึกลับที่อยู่ภายใน
ข้างบนนั้นมีฉุยลี่กัวกำลังเฝ้าดูอยู่ด้วย เจ้าฉุยลี่กัวลอยอยู่รอบๆตัวชายชราอย่างลวกๆและเผยรอยยิ้มเย็นเยียบเป็นพักๆ เขาถือดาบสีดำและโบกสะบัดมันเบื้องหน้าชายชราเสียอีก
หลายวันถัดมา หวังหลินคืนสัมผัสวิญญาณกลับมาจากข้างในหินหยก เขาลืมตาขึ้นและถอนหายใจยาว เหล่าเทพพวกนี้โหดเหี้ยมมากกว่าเซียนซะอีก ส่วนที่สองของหินหยกมีบันทึกรายละเอียดของการสร้างหุ่นเชิดที่เรียกกันว่าองครักษ์เทพ วิธีนี้ไม่ได้ใช้กับเทพ แต่ใช้กับพวกเซียน เซียนจะถูกจับมาและถูกปรับแต่ง หากมันสำเร็จ องครักษ์เทพที่ได้จะมีพลังอำนาจขั้นสุดยอดสำหรับพวกเทพ องครักษ์เทพไม่ใช่คน แต่เป็นสมบัติ มันถูกแบ่งออกเป็นระดับต่ำ กลางและสูง ในหินหยกได้ระบุไว้ว่า องครักษ์เทพระดับต่ำ เท่ากับเซียนขั้นเทวะระดับปลายสูงสุด ซึ่งเป็นขีดจำกัดของขั้นแรก ส่วนระดับกลางและระดับสูง ข้าไม่แน่ใจว่าพวกมันอยู่ตรงส่วนไหนของขั้นที่สอง หินหยกส่วนที่สามนั้น เป็นแผนที่ มันดูเหมือนแผนที่ภูมิศาสตร์ของถ้ำดวงตาหวังหลินส่องสว่าง และมองไปที่ชายชราตัวเตี้ย พลางกล่าวอย่างสงบนิ่ง ส่งมาให้หมด ชายชราตัวเตี้ยมีใบหน้าเต็มไปด้วยความขมขื่น พลางกล่าว เจ้าก็มีกระเป๋าทั้งหมดของข้าแล้ว จะต้องการอะไรอีก ในใจสาปแช่ง เจ้าหนุ่มหวังคนนี้เลวยิ่งกว่าเซียนคู่รักคู่นั้นอีก พวกมันแค่ต้องการกระเป๋าข้าหนึ่งใบเท่านั้น แต่เจ้าหวังคนนี้ไม่ได้ให้ข้าเหลืออะไรไว้เลย หวังหลินมองชายชราด้วยสายตาเย็นเยียบ และตบกระเป๋า หินหยกแตกหักสิบชิ้นลอยออกมา หินหยกเหล่านี้คือของที่อยู่ในองครักษ์เทพสิบตน หลังจากชายชราเห็นหินหยกแตกหัก สีหน้าอาการพลันเปลี่ยนไปทันที หวังหลินบีบแขน และหินหยกแตกหักสิบชิ้นหลอมรวมเป็นชิ้นเดียว จากนั้นหวังหลินยื่นมือออกไป และคว้าชายชราเข้ามา ฝ่ามือตบเข้าใส่หน้าผากชายชรา วิญญาณดั้งเดิมหลุดลอยออกมาจากร่าง ชั่วขณะที่วิญญาณดั้งเดิมลอยออกมา หวังหลินพ่นพลังดั้งเดิมออกมาจากปาก
และล้อมรอบวิญญาณดั้งเดิมดวงนั้นเอาไว้ ขณะที่ชายชราถูกหล่อหลอม ปราณสวรรค์ในวิญญาณของเขาค่อยๆควบแน่น กลายเป็นหินหยกแตกหักขนาดเท่านิ้วก้อย หลังจากได้รับหินหยกแตกหักมา วิญญาณดั้งเดิมของชายชราถูกโยนออกไปจากหอคอย และถูกก้อนเมฆสีดำข้างนอกกลืนกิน กลายเป็นเศษเสี้ยววิญญาณหนึ่งดวงข้างในธงวิญญาณ ส่วนร่างกายของชายชรานั้น หวังหลินไม่แม้แต่ชำเลืองมอง เขาเพียงแค่โบกแขนเสื้อ และร่างกายเปลี่ยนกลายเป็นฝุ่นผง หนึ่งในเหตุผลที่หวังหลินโยนเข้าใส่ธงวิญญาณ นั่นก็เพราะมันไร้ประโยชน์ นอกจากจะเป็นวิญญาณดั้งเดิมขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายแล้ว อีกเหตุผลที่หวังหลินสนใจคือถ้ำที่ชายชราค้นพบ อย่างไรก็ตาม หวังหลินรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะจากไป สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือใช้เวลาที่เหลือบ่มเพาะระดับของตัวเอง และทำให้สมบัติวิเศษใช้ได้คล่องมือ เขาจำเป็นต้องเตรียมการสำหรับข้อตกลงหนึ่งร้อยปีที่มีร่วมกันปีศาจโบราณ โดยเฉพาะสมบัติใหม่สองชิ้น และวิชาเทพระดับต่ำที่เขาได้รับมา เมื่อคิดเรื่องวิชาเทพ หวังหลินเผยอาการตื่นเต้นเล็กๆ นี่คือวิชาเทพของจริง วิชาทั้งหมดที่หวังหลินได้ศึกษามาทั้งชีวิต นอกจากศาสตร์สังหารเทพแล้ว วิชาอื่นๆล้วนสร้างเลียนแบบวิชาเทพระดับต่ำ นอกจากนั้นวิชาเทพต่างเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง แม้แต่คนเช่นเทียนหยุนยังปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้วิชาเทพมาครอบครอง นับประสาอะไรกับคนเช่นหวังหลิน วิชาเทพคือวิชาของจริง พวกมันคือวิชาที่ทรงพลังมากกว่าวิชาธรรมดาหลายเท่า ดินแดนวิญญาณปีศาจดึงดูดความสนใจของเซียนหลายคน และแม้กระทั่งทำให้พวกเขาเข่นฆ่ากันเอง หรือแม้แต่น้อมคำนับต่อพวกคนที่นี่ นั่นเป็นเพราะโอกาสที่จะหลอมรวมกับปีศาจโบราณเพื่อเรียนรู้วิชาเทพ การได้รับวิชาเทพสักหนึ่งวิชาในสำนักชะตาสวรรค์นั้น จะต้องมีตำแหน่งศิษย์สาย
ตรงมานานหลายปีจนได้รับสิทธิ์ ทว่าเทียนหยุนจะไม่ให้วิชาที่ดีที่สุด แต่จะเลือกวิชาธรรมดาให้แทน วิชายับยั้ง หวังหลินสูดหายใจลึก แล้วร่ายวิชาเทพที่ปรากฏอยู่ในใจ เขาค่อยๆ หลับตาและจมลึกตัวเองเข้าไปในวิชาเทพ เวลาค่อยๆเลือนผ่านไป และพริบตาเดียว ยี่สิบ ปีก็ผ่านหายไปแล้ว การสู้รบระหว่างแคว้นปีศาจฟ้าและแคว้นปีศาจอัคคีกินเวลายาวนานอย่างยิ่ง ทั้งสองฝ่ายต่างรบกันอย่างดุเดือด แคว้นอื่นไม่อาจทนได้อีกต่อไป และในที่สุดก็ตัดสินใจโจมตี ปีศาจโบราณจากแคว้นปีศาจฟ้าพิจารณาปัญหานี้ไว้แล้ว ตอนที่ตัดสินใจเริ่มสงครามกับแคว้นปีศาจอัคคีสำหรับแคว้นที่เหลือที่พร้อมจะเคลื่อนไหว เขาใช้พลังอำนาจของตัวเองเพื่อผนึกเมืองปีศาจฟ้าซะ ส่วนเมืองอื่นๆในแคว้นปีศาจฟ้า ปีศาจโบราณยอมแพ้เมืองพวกนั้นอย่างสิ้นเชิง เขาเพียงป้องกันเมืองหลวงและทะเลสาบมังกรเท่านั้น เพื่อรอคอยข้อตกลงกับหวังหลิน เขาไม่กลัวหวังหลินจะผิดสัญญา หากหวังหลินกลับคำพูด เขาคงใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อพลิกฟ้าดินค้นหาจนฆ่าหวังหลินไปแล้ว เขาเชื่อว่าหวังหลินจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรไม่คิด ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เผ่าหลอมวิญญาณกลับขยายตัวอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น หลายทศวรรษที่ผ่านมาในสงครามที่อยู่ในแคว้นปีศาจอัคคี มีผู้คนลึกลับในชุดดำที่ค่อยๆถูกจับความสนใจจากอีกสองฝ่าย พวกคนชุดดำเหล่านี้มักจะปรากฏตัวในสนามรบเพื่อดูดซับวิญญาณจำนวนมากและนำชีวิตพวกเขาไป ในเวลาเดียวกัน แต่ละคนก็ฆ่าล้างศัตรูบนสนามรบอีกนับไม่ถ้วน พวกเขาทั้งหมดมีความสามารถโดดเด่น ทหารปีศาจที่เติบโตแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วในสองกองทัพ ต่างถูกเลื่อนตำแหน่งเพื่อทดแทนแม่ทัพที่ตายลงไป
จบ EP สิบสาม แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ